การตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี คือการตรวจหาภูมิคุ้มกันและการติดเชื้อ สามารถตรวจได้ทุกเพศ โดยคนอายุ สามสิบห้าถึงหกสิบเก้า ปีค่ะ โดยการตรวจสามารถมาตรวจได้ที่รพสตบ้านหนองแวง โดยไม่ต้องงดน้ำงดอาหารค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจโดยเจาะเลือดปลายนิ้วค่ะ จากนั้นรอผลตรวจประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หากผลการตรวจของท่านผิดปกติ ทางรพสตบ้านหนองแวง จะเขียนใบส่งตัวไปที่ศูนย์สุขภาพชุมชน เมืองสามัคคี เพื่อทำการตรวจยืนยัน และรับการรักษาวิธีที่ถูกต้องค่ะ อย่าลืมมาตรวจกันเยอะๆนะคะ